สวัสดีครับ ผม เอ็ม ซี Electronic นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการปรับไมค์นะครับทำอย่างไรให้เสียงดีนะครับ ไม่หอนนะครับ วันนี้ผมใช้ไมค์ Pro ตองหนึ่งนะครับของ Eurotech นะครับ ซึ่งไมค์ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็ mix นะครับของ alto zmx หนึ่งสองสอง fx นะครับ ซึ่งมีเอฟเฟกต์ในนะครับ เป็นรุ่นประหยัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องผมได้เปิดไปแล้วนะครับ ก็ให้ปรับ gain ขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องสูงมากนะครับ ของไมค์อยู่ที่ประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ส่วนโทนเสียงปรับไว้กึ่งกลางนะครับ volume อย่าเพิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ เปิดไมค์นะครับ ผมลองพูดนะครับ
Two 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 นะครับ จากเสียงนะครับโทนที่
ได้ตั้งไว้นะครับ ก็จะออกโทนเสียงเบสเยอะนะครับผมก็ให้ลดนะครับ เสียงไหนเยอะก็ให้ลดนะครับ
Two two
การปรับเสียงเบสนะครับ ก็ให้ใช้คำว่า two ก็ได้นะครับ
Two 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 two
นะครับ ส่วนเสียงแหลมนะครับ ผมจะใช้คำว่าเช็คนะครับ
Check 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 two two check
นะครับ นี่ผมหันลำโพงอ่านะครับ ไปยังไมค์นะครับ ไม่หอนนะครับ
Two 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 ทดสอบ Two two
นะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ภายในนะครับ ก็จะใช้ reverb นะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้เอฟเฟกต์เราก็ต้องเปิดตัว เอฟ เอ็กซ์ สอง นะครับ สีเหลืองนะครับ ให้เอฟเฟกต์ทำงานนะครับ
Two two check
นะครับ ใช้ร่วมกับตัวนี้นะครับผม
Two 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 ทดสอบ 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 two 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 two
ถ้าเลื่อนมาทางตัวข้างบนนี้จะเป็นโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมเลือกนะครับส่วนมากก็จะใช้ Reverb นะครับ หมายเลขที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นความฟุ้งนะครับ อยากจะให้ ฟุ้งแบบสั้นๆหรือยาวนะครับ ก็ปรับเลือกเอานะครับ
Two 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 two
หมายเลขสิบสี่ Verb บวก Relay นะครับ ก็จะมี Relay นะครับ ย้อนนะครับ หมายเลขสิบห้า
Two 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 two
Check one one two
two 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 two
check check
two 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 two
ทดสอบ
ทดสอบ two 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 two
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เช็คทดสอบนะครับ ก็สามารถใช้ไมค์นะครับในการพูดหรือร้องได้นะครับ ถ้าว่าต้องการพูดก็ลดเอฟเฟกต์ลงนะครับ ถึงช่วงร้องนะครับ ก็เพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับผม ทดสอบ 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 two check one two two นะครับ แค่นี้นะครับผมง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ